สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารถวายพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารครบเจ็ดวันถวายพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีพระชนสามากกว่าสมเด็จพระสังฆราชทุกพระองค์ในอดีตและทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกของไทยที่มีพระชนมพรรษาหนึ่งร้อยพรรษาประสูติเมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดกาญจนบุรีพระนามเดิมว่าเจริญโคชวัฒน์ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทรงสร้างคุณูปการสำคัญแก่วงการพุทธศาสนาอย่างกว้างขวาง สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสิ้นพระชนม์เนื่องจากติดเชื้อในกระแสพระโลหิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิริพระชนมพรรษา หนึ่งร้อย พรรษา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ไปทั่วโลกทรงส่งพระธรรมทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ประเทศอังกฤษและทรงเป็นประธานสงฆ์เปิดวัดพุทธประทีปที่กรุงลอนดอนทรงสานสัมพันธ์ด้านการศาสนาที่มีมากว่า แปดร้อย ปีที่ศรีลังกาทรงร่วมประชุมผู้นำชาวพุทธเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งโลกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อครั้งเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีพระบัญชาให้นำเงินบริจาคของชาวไทยไปจัดซื้อเต็นท์พักอาศัยชั่วคราวแก่ชาวจีนที่ประสบความเดือดร้อนการเสด็จไปต่างประเทศของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเกิดผลสำคัญตามมาหลายประการทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในดินแดนที่พระพุทธศาสนาดับสิ้นแล้วและการเพิ่มพลังความเข้มแข็งให้กิจการพระศาสนาเพื่อการเผยแผ่ที่มั่นคงต่อไป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นโทที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เพื่อพระราชอุทิศถวายสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีสมเด็จพระบรมราชชนนี พระอุโบสถของวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนี้มีขนาดใหญ่และตกแต่งอย่างงดงามด้วยหลายรถน้ำและซุ้มประตูหน้าต่างเพดานสลักรูปเครื่องราชอิสริยาภรณ์พระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์เช่นพระนิรันตรายพระพุทธรูปประจำรัชกาลที่สี่นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของสุสานหลวงซึ่งสร้างตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระพลาอิสริยาภรณ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ตั้งพระศพพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าอิสริยาภรณ์ต่อมาใช้เป็นพระพลาในการพระราชทานเพลิงศพอื่นๆจนถึงปัจจุบัน ก่อนหน้านี้เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนส่งงานวิสัญญีสัตวแพทย์ในการวางยาสลบสุนัขร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยทรงวางยาสลบสุนัขชื่อสโนวี่พันช์เนาเซอร์เพศเมียอายุ เก้า ปีที่เข้ารับการผ่าตัดรักษาโรคต้อหินเรื้อรังที่ตาซ้ายโดยตาซ้ายข้างที่เป็นต้อหินเรื้อรังนั้นบอดสนิทแต่ยังคงมีภาวะแรงดันภายในตาที่สูงและส่งผลให้สุนัขได้รับความเจ็บปวดทรมานการผ่าตัดใช้วิธีการจี้เย็นบริเวณเยื่อบุตาขาวเพื่อทำลายเซลล์ที่สร้างน้ำในลูกตาส่งผลให้แรงดันตาอยู่ในภาวะปกติสุนัขไม่มีภาวะเจ็บปวดหลังการผ่าตัดและยังคงเหลือตาข้างที่เป็นต้อหินเอาไว้โดยไม่ต้องผ่าตัดเอาตาออกในการนี้ทรงวางยาสลบโดยการฉีดยานำสลบเข้ากล้ามเนื้อและให้ยาสลบเข้าหลอดเลือดและคงภาวะการสลบโดยใช้ยาดมสลบตลอดจนทรงเฝ้าติดตามสัญญาณชีพสัตว์ป่วยในภาวะสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัดจนกระทั่งเสร็จสิ้นกระบวนการผ่าตัดและสัตว์ป่วยฟื้นเป็นปกติด้วยดี จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ